สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NewVeerachai พอดแคสต์ครับ เคยรู้สึกไหมครับว่าบางวันสมองของเราก็ลื่นปื๊ดเลยครับ คิดอะไรก็ออก แต่บางวันก็กลับตื้อไปหมดเหมือนสมองไม่ยอมทำงานกับเราซะอย่างนั้นครับ วันนี้เราเลยจะมาหาคำตอบกันครับว่าทำไม และเราจะมาเจาะลึกหนังสือที่น่าสนใจมากๆเล่มหนึ่งครับที่ชื่อว่า Brain Rules ซึ่งแปลเป็นไทยง่ายๆก็คือกฎทองของสมองครับ หนังสือเล่มนี้เป็นเหมือนคู่มือการใช้งานสมองฉบับคนทั่วไปครับที่จะช่วยให้เรารู้จักและเข้าใจเพื่อนซีที่อยู่ในหัวของเราดีขึ้น และผู้เขียนเล่มนี้ก็คือคุณจอห์น เมดินาครับ เขาบอกว่าจริงๆแล้วสมองของเรามีวิวัฒนาการมาเพื่อเป้าหมายหลักๆแค่สามอย่างเองครับ นั่นก็คือ หนึ่ง เพื่อแก้ปัญหา สอง เพื่อเอาตัวรอดในโลกที่คาดเดาอะไรไม่ค่อยได้ และ สาม เพื่อให้ร่างกายของเราเคลื่อนไหวอยู่เสมอครับ และพอเราเข้าใจกฎพื้นฐาน สิบสอง ข้อที่ผู้เขียนเขียนไว้ เราจะสามารถทำงานร่วมกับสมองได้ดีขึ้นเยอะเลยครับเหมือนเรารู้ใจเพื่อนสนิทนั่นแหละครับ พอเรารู้ใจกันแล้ว เราจะทำอะไรก็ง่ายขึ้นเยอะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ กับ ห้า หมวดหมู่หลักๆ ที่จะทำให้เรื่องสมองกลายเป็นเรื่องง่ายๆเลยครับ โดยเดี๋ยวผมจะขอสรุปไปทีละหมวดนะครับ และกฎอาจจะไม่ได้เรียงกันนะครับ จะขอพูดตามหมวดเป็นหลักนะครับ มาเริ่มกันที่หมวดที่หนึ่งครับ การกำเนิดสมองตามธรรมชาติ หมวดนี้เราจะย้อนอดีตไปดูกันครับว่า อะไรที่ปั้นสมองของเราให้เป็นแบบทุกวันนี้ข้อแรกก็คือกฎข้อที่หนึ่งครับ สมองของเรามีวิวัฒนาการเพื่อความอยู่รอดครับ เรื่องของเรื่องก็คือสมองของเราไม่ได้ถูกออกแบบมาให้นั่งทำข้อสอบในห้องแอร์นะครับ แต่มันถูกออกแบบมาเพื่อให้เราเอาชีวิตรอดในป่า พอเราวิวัฒนาการมาเดินสองขาได้ ร่างกายของเราก็เหมือนได้อัปเกรดฮาร์ดแวร์ใหม่ครับ คือมันใช้พลังงานน้อยลง ทำให้มีพลังงานในแต่ละวันเหลือๆ ไปทุ่มให้กับการพัฒนาซอฟต์แวร์ที่ซับซ้อนสุดๆ นั่นก็คือสมองของเรานั่นเองครับวิวัฒนาการที่ยาวนานนี้ทำให้เรามีคุณสมบัติพิเศษติดตัวมาสามอย่างครับ ข้อที่หนึ่งก็คือเรามีจินตนาการ เราสามารถมองก้อนเมฆแล้วเห็นเป็นรูปไดโนเสาร์ได้ นี่แหละครับคือความสามารถในการสร้างความหมายจากสิ่งที่ไม่มีความหมายในตัวมันเอง ข้อที่สองนะครับ เราปรับตัวเก่งครับ เพราะโลกสมัยก่อนมันคาดเดาไม่ได้เลยครับ วันนี้อาจจะเจอฝนตกหนัก พรุ่งนี้อาจจะเจอภัยแล้ง ทำให้สมองของเราต้องยืดหยุ่นและพร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ และมาถึงข้อที่สามครับ เราร่วมมือกับคนอื่นๆได้ และร่วมมือกับคนอื่นๆเป็นครับ พูดกันตามตรงครับ คือมนุษย์เราตัวเปล่าๆนี่สู้ใครไม่ค่อยได้หรอกนะครับ เราเลยต้องเรียนรู้ที่จะรวมทีมกันเพื่อเอาตัวรอด และหัวใจของการทำงานเป็นทีมก็คือการอ่านใจ หรือคาดเดาความคิดความรู้สึกของเพื่อนร่วมทีมได้นั่นเองครับ มาถึงกฎต่อมาในหมวดที่หนึ่งนะครับ คือกฎข้อที่ห้า สมองของเราแต่ละคนมีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนกันเลยครับสมองของเราทุกคนเหมือนตัวต่อเลโก้ชุดพื้นฐานมีมาให้เหมือนกันครับ ตามจำนวนชุดและก็ตัวต่อ แต่ประสบการณ์ชีวิตที่เราเจอในแต่ละวันนั่นแหละครับ ตั้งแต่เรื่องเล็กๆน้อยๆไปจนถึงเหตุการณ์ใหญ่ๆ มันเป็นเหมือนคู่มือการต่อที่แตกต่างกันออกไปของแต่ละคน ผลลัพธ์ที่ออกมาก็คือเลโก้ในหัวของเราแต่ละคนถึงถูกต่อออกมาเป็นโครงสร้างที่ไม่เหมือนใครในโลกใบนี้เลย นี่แหละครับคือที่มาของความถนัดและพรสวรรค์ที่หลากหลายของมนุษย์เรานั่นเองครับ มาต่อกันที่หมวดที่สองครับ สิ่งแวดล้อมมีผลต่อสมองเรายังไงบ้าง ในหมวดนี้เราจะมาดูกันครับว่าการใช้ชีวิตแต่ละวันของเราส่งผลกับเพื่อนซี้หรือสมองของเราในหัวยังไงบ้าง มาเริ่มที่ข้อแรกครับคือกฎข้อที่สอง การออกกำลังกายเพิ่มพลังสมองของเราได้ครับ สมองของเราถูกสร้างมาคู่กับการเคลื่อนไหวครับ การออกกำลังกายจึงเป็นเหมือนการส่งอาหาร Delivery ชั้นดีไปให้สมองครับ ลองนึกภาพตามนะครับว่าการออกกำลังกายก็จะเหมือนการสร้างถนนครับ คือการสร้างหลอดเลือดให้มากขึ้น ทำให้รถบรรทุกหรือเลือดนะครับ สามารถขนส่งออกซิเจนและสารอาหารต่างๆ ไปเลี้ยงเซลล์สมองได้ทั่วถึง แถมยังเป็นเหมือนรถเก็บขยะชั้นเยี่ยมด้วยครับ ที่ขนของเสียออกมาทิ้งให้ด้วย ทำให้ระบบทั้งหมดทำงานได้อย่างราบรื่น สมองเราก็จะปลอดโปร่งครับ คิดอะไรก็คิดออกและก็คิดได้ไวขึ้น ดังนั้นการที่เรานั่งทำงานหรือเรียนนิ่งๆทั้งวัน ก็เป็นเหมือนกับการปิดถนนครับ ไม่ให้รถเข้ามาส่งอาหารในเมืองนั่นแหละครับ ไม่แปลกเลยครับที่คนนั่งทำงานนานๆสมองจะตื้อ เป็นเพราะเหตุผลนี้นั่นเองครับ และต่อมาคือกฎข้อที่สามครับ เราต้องนอนครับถึงจะคิดอะไรออก การนอนของมนุษย์เราไม่ใช่แค่การพักผ่อนเฉยๆนะครับ แต่มันคือช่วงเวลาที่สมองกำลังจัดโต๊ะทำงาน มันจะคัดแยกข้อมูลที่เจอมาทั้งวัน อันไหนสำคัญก็เก็บเข้าแฟ้มไว้ อันไหนไม่สำคัญมันก็โยนทิ้งไปครับ ถ้าเราอดนอนก็เหมือนกับการปล่อยโต๊ะทำงานให้รกไปเรื่อยๆ พอจะหาเอกสารสำคัญหรือความทรงจำของเราก็จะหาไม่เจอสักทีครับ และที่สำคัญครับคือคนเรามีนาฬิกาชีวภาพ หรือที่เรียกว่าโครโนไทป์ที่ไม่เหมือนกันครับ บางคนก็เป็นมนุษย์นกฮูกครับที่สมองจะแล่นตอนดึกๆ บางคนก็เป็นมนุษย์นกที่ตื่นเช้าแล้วก็จะสดชื่น การบังคับให้คนที่เป็นนกฮูกตื่นมาทำงานแต่เช้า ก็เหมือนกับการพยายามเล่นเกม PlayStation บนเครื่อง Xbox นั่นแหละครับ มันไม่มีทาง work หรอกครับ มาถึงกฎข้อที่สี่ครับ ความเครียดของเราทำร้ายสมองได้ ความเครียดหลักๆมีอยู่สองแบบนะครับ แบบแรกคือความเครียดแบบเฉียบพลัน อันนี้ให้มองเหมือนเป็นสัญญาณเตือนไฟไหม้ครับ มันดังขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ดังขึ้นมาเพื่อเตือนให้เรารีบหนีจากอันตราย ซึ่งมีประโยชน์มากๆครับ แต่ในแบบที่สองนี่แหละครับ เป็นความเครียดแบบเรื้อรัง อันนี้แหละครับตัวร้ายเลย มันเหมือนกับสัญญาณเตือนไฟไหม้เนี่ยแหละครับ แต่ดังไม่หยุดดังทั้งวันทั้งคืน ดังเป็นเดือนๆ ซึ่งมันจะปล่อยฮอร์โมนออกมาตัวหนึ่งครับ ที่ชื่อว่าคอร์ติซอลออกมามากเกินไป และเจ้าฮอร์โมนตัวนี้ก็เหมือนน้ำกรดอ่อนๆครับ ที่ค่อยๆกัดกร่อนสมองส่วนที่เกี่ยวกับการเรียนรู้ แล้วก็ความทรงจำของเราไปเรื่อยๆครับ มาถึงหมวดที่สามนะครับ สมองรับรู้สิ่งเร้าได้ยังไง การที่เราเรียนรู้ว่าสมองรับข้อมูลแบบไหน จะช่วยให้เราป้อนข้อมูลให้มันได้อย่างถูกวิธีครับ สำหรับข้อแรกในหมวดนี้ก็คือกฎข้อที่แปดครับ เราเรียนรู้ได้ดีที่สุดเมื่อใช้หลายประสาทสัมผัส สมองของเราชอบการทำงานเป็นทีมครับ ลองนึกถึงตอนที่เราเรียนทำอาหารดูสิครับ เราคงไม่ได้แค่อ่านสูตรเฉยๆก็ทำเป็นใช่ไหมครับ เราต้องดูคลิปคือการใช้การมองเห็น ฟังเสียงคนสอนคือการได้ยินครับ ดมกลิ่นเครื่องเทศคือการดมกลิ่น และสัมผัสคือการสัมผัสครับ ยิ่งเราใช้ประสาทสัมผัสหลายอย่างเข้ามาช่วย สมองก็จะยิ่งสร้างการเชื่อมโยงที่แข็งแรงขึ้น ทำให้เราเรียนรู้และจดจำได้ดีขึ้นมากๆครับ และกฎต่อมาในหมวดนี้คือกฎข้อที่เก้าครับ คือการมองเห็นคือประสาทสัมผัสที่โดดเด่นที่สุด ว่ากันง่ายๆนะครับ คือการมองเห็นเป็นเหมือนหัวหน้าทีมของประสาทสัมผัสทั้งหมดของเราครับ ถ้าการได้ยินบอกอย่างหนึ่ง แต่การมองเห็นบอกอีกอย่าง สมองของเรามักจะเลือกเชื่อหัวหน้าทีมหรือสายตาก่อนเสมอครับ นี่คือเหตุผลที่การใช้ภาพ กราฟ หรือวิดีโอมาช่วยอธิบายเรื่องยากๆ มันถึงได้ผลดีกว่าการอ่านแต่ตัวหนังสือยาวๆนั่นเองครับ และข้อต่อมาคือกฎข้อที่สิบครับ เราถูกสร้างมาให้ตอบสนองต่อดนตรีครับ ดนตรีเป็นเหมือนฟิตเนสสำหรับสมองเลยครับ มันช่วยบริหารสมองหลายๆส่วนไปพร้อมๆกัน ทั้งส่วนที่ใช้ในการประมวลผลภาษา อารมณ์ และทักษะทางสังคมครับ การให้เด็กๆได้เรียนดนตรีจึงไม่ใช่แค่เรื่องของความสุนทรีนะครับ แต่เป็นการวางรากฐานให้สมองได้เป็นอย่างดีเลยครับ มาถึงหมวดที่สี่นะครับ ว่าสมองของเรามีกระบวนการคิดยังไงในตอนที่หนึ่งครับ เมื่อข้อมูลเข้าหัวเราแล้ว สมองจะจัดการกับมันยังไงมาดูกันครับ ข้อแรกคือกฎข้อที่หกครับ คือการทำงานหลายอย่างพร้อมกันไม่ได้ผลจริงครับ สมองของเราไม่ได้เหมาะกับการทำ Multitasking นะครับ หรือการทำหลายอย่างพร้อมกัน เพราะสิ่งที่เราทำอยู่จริงๆ คือการสลับงานไปมาอย่างรวดเร็วเท่านั้นเองครับ ซึ่งทุกครั้งที่สลับสมองต้องเสียพลังงานเหมือนโดนเก็บค่าธรรมเนียมในการเปลี่ยนเรื่องครับ สลับไปมาบ่อยๆ พลังงานก็จะหมด แถมยังเสี่ยงที่จะทำผิดพลาดได้ง่ายขึ้นด้วยครับ ดังนั้นการโฟกัสทำงานทีละอย่างให้เสร็จ มันจะเป็นเหมือนกับการจ่ายค่าธรรมเนียมครั้งเดียวแล้วจบครับ มันประหยัดพลังงานสมองและได้งานดีกว่าเยอะเลยครับ และต่อมาคือกฎข้อที่เจ็ดครับ สมองต้องสร้าง ดึง และลืมความทรงจำด้วย การสร้างความจำที่แข็งแรงด้วยการทำซ้ำ มีเคล็ดลับอยู่ที่การเว้นระยะครับ การอัดเนื้อหาทั้งหมดในคืนเดียวก่อนสอบ ก็เป็นเหมือนกับการยัดเสื้อผ้าทั้งตู้ลงในกระเป๋าเดินทางใน ห้า นาทีสุดท้ายครับ ผลก็คือกระเป๋าเดินทางอาจจะปิดไม่ลง แถมเสื้อผ้ายังยับเยินไปหมด แต่การทบทวนแบบเว้นระยะเหมือนกับการที่เราค่อยๆทยอยจัดของลงกระเป๋าทุกวัน วันละนิดวันละหน่อยครับ สุดท้ายทุกอย่างก็จะลงตัวเป็นระเบียบ และพร้อมใช้งานได้ทันทีครับ และเราก็มาถึงหมวดสุดท้ายครับว่าสมองมีกระบวนการคิดยังไงในตอนที่สอง ซึ่งในหมวดสุดท้ายที่จะพูดถึงปัจจัยที่น่าสนใจอย่างเรื่องเพศและสัญชาตญาณการเรียนรู้ของเราครับ และในส่วนแรกคือกฎข้อที่สิบเอ็ดครับ เพศมีผลต่อกระบวนการคิด เรื่องนี้ต้องบอกว่าเป็นแค่แนวโน้มโดยเฉลี่ยนะครับ ไม่ใช่กฎตายตัวของทุกคน คุณเมดินาผู้เขียนพบว่าเพศทางชีวภาพมีผลต่อวิธีที่สมองของเราประมวลผลข้อมูลครับ เปรียบเทียบง่ายๆก็เหมือนคนสองคนที่กำลังดูแผนที่ฉบับเดียวกัน เพื่อหาทางไปให้ถึงเป้าหมายครับ คนหนึ่งอาจจะมองภาพรวมของเส้นทางทั้งหมดก่อน ซึ่งมีแนวโน้มว่าจะเป็นความ ซึ่งมีแนวโน้มว่าจะเป็นแนวทางของผู้ชายซะเป็นส่วนใหญ่ครับ ในขณะที่อีกคนจะเริ่มจากการมองหารายละเอียด ชื่อถนนและจุดสังเกตต่างๆ ซึ่งก็มักจะเป็นแนวทางของผู้หญิงครับ ซึ่งทั้งคู่ก็ต่างดูแผนที่เดียวกัน และก็ไปถึงจุดหมายได้เหมือนกันครับ แค่ใช้วิธีการมองที่ต่างกันเท่านั้นเอง และอีกส่วนหนึ่งคือกฎข้อที่สิบสองครับ เราเรียนรู้ผ่านการสำรวจ เราทุกคนเกิดมาพร้อมกับความเป็นนักวิทยาศาสตร์ในตัวครับ ความอยากรู้อยากเห็นคือเครื่องมือการเรียนรู้ที่ทรงพลังที่สุดที่เรามีครับ ลองนึกถึงภาพห้องนั่งเล่นที่บ้านเป็นห้องแลบวิทยาศาสตร์แห่งแรกของเด็กๆดูสิครับ ของเล่นทุกชิ้นคืออุปกรณ์ทดลอง พวกเขาจะหยิบมันมาเขย่า โยน หรือลองกัดดู เพื่อทดลองว่ามันทำอะไรได้บ้าง นี่คือกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ในรูปแบบที่บริสุทธิ์ที่สุด และมันคือวิธีที่สมองของเราถูกสร้างมาให้เรียนรู้นั่นเองครับ และทั้งหมดนี้ก็คือบทสรุปหลักใหญ่ใจความสำคัญจากหนังสือ Brain Rules นะครับ พอฟังแล้วก็จะเห็นเลยใช่ไหมครับว่าสมองของเราไม่ได้ซับซ้อนเกินกว่าที่เราจะเข้าใจได้เลยครับ มันมีกฎเกณฑ์มีคู่มือของมันอยู่ การที่เราได้มารู้จักกฎเหล่านี้ก็เหมือนกับการที่เราได้อ่านคู่มือการใช้งานเพื่อนสนิทของเรานั่นเองครับ ในสัปดาห์นี้ลองเลือกสักกฎหนึ่งครับที่เพื่อนๆชอบที่สุด แล้วลองนำไปใช้ดูนะครับ อาจจะเริ่มจากการลุกเดินให้มากขึ้นทุกชั่วโมง หรือลองปิดการแจ้งเตือนต่างๆ เพื่อเพิ่มพลังโฟกัสกับงานทีละอย่างครับ คิดซะว่าเป็นการทดลองสนุกๆกับสมองของตัวเองดูนะครับ และที่สำคัญครับ ใครต้องการลงรายละเอียดเพิ่มเติมก็อย่าลืมหาเล่มจริงมาอ่าน และขอบคุณทุกคนครับที่ติดตามรับฟังจนจบ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในพอดแคสต์ตอนหน้ากับหนังสือเล่มถัดไปครับ วันนี้ผม NewVeerachai ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ